If you happy and you know you clap your hand. If you happy and you know you clap your hand. Hello everyone, how are you today? โอเค วันนี้นะคะครูก็จะมีคำถามมาถามนักเรียนนะคะ What did you do yesterday? เมื่อวานเราได้ทำอะไรกันไปบ้างจำได้ไหมเอ่ยและครูก็จะมีตัวอย่างคำตอบมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะ นี่ไงตัวอย่างแรกนะคะก็คือ I did an English homework yesterday ก็คือเมื่อวานฉันทำการบ้านวิชาภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ I ate a hamburger yesterday เมื่อวานฉันได้ไปกินแฮมเบอร์เกอร์นะคะนักเรียนพอทราบหรือยังว่าวันนี้ครูจะสอนนักเรียนเรื่องอะไร ทราบกันไหมเอ่ยคะถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ครูก็จะสอนเรื่องเกี่ยวกับอดีตค่ะ ก็คือ past simple กันนี่เองนะคะ แล้วครูก็ยังมีเพลงนะคะ เกี่ยวกับ past simple มาให้นักเรียนฟังด้วยค่ะ พร้อมฟังกันไหมคะ โอเคค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
What did you do?
Did you have a good weekend, Monica? Oh yeah, it was great. So what did you do? On Saturday, I went to the theater with my parents. What play did you see? I saw Cinderella, and it was an amazing show. What did you like the most? I liked the costumes and the songs. What about Sunday? Did you do anything special? I read a book in the morning. Then I did my homework, though I didn't feel like it, but I knew I had to. The weather was so beautiful and warm, so we went on a picnic in the park in the afternoon. We ate some sandwiches and drank some fresh orange juice. After lunch, we stood on the stream bank and fed the ducks. Then we took a nice stroll through the park. A moment later, it started to rain. So we ran as fast as we could. As soon as I got home, I took a hot bath.
I enjoyed spending time with my family.
Okay, after we listening to the song นะคะ ค่ะ นักเรียนก็มาดูนะคะ การใช้รูปประโยคของเพลงของเขานะคะ เขาใช้รูปประโยคเป็นยังไงคะเราลองมาอ่านเนื้อเพลงกันนะคะ Did you have a good week, Monica นะคะ Yeah, it was great. อ่ะทำไมเขาถึงใช้รูปประโยคแบบนี้คะ นักเรียนสงสัยไหมคะ ค่ะที่แปลกไปนั่นคืออะไรคะ verb ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงใช้ verb แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเรียนเรื่อง verb นะคะ verb เนี่ยคือคำกริยานะคะคำที่แสดงถึงการกระทำหรือถูกกระทำของคำที่ทำหน้าที่เป็นประธานนะคะ โอเคค่ะ verb นะคะมีอยู่ 2 รูปแบบด้วยกันนะคะ รูปแบบที่ 1 นะคะก็คือ regular verb นะคะ เป็นคำกริยาที่ไม่มีการเปลี่ยนรูปจะเติมเฉพาะ ed เท่านั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น walk เป็น walk ค่ะ play เป็น play นะคะ แบบที่ 2 นะคะก็คือ irregular verb นะคะ คือคำกริยาไม่ปกตินะคะ มันเป็นคำกริยาที่จะต้องมีการเปลี่ยนรูปนะคะ เมื่อเปลี่ยนไปเป็นคำกริยาช่องที่ 1 และช่องที่ 2 ค่ะ เช่น go เป็น went see เป็น saw นะคะ แล้วมีคำกริยาอะไรอีกคะที่นักเรียนรู้จักนะคะที่เป็นคำที่เติม ed คะ โอเค ใช่แล้วค่ะ แล้วแบบที่เป็น irregular verb ล่ะคะ เป็นกริยาที่ไม่ปกติมีอะไรบ้างคะ โอเค เก่งมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตัวอย่างที่เป็น irregular verb นะคะคำแรกนะคะจะเป็น be is am are ช่องที่ 2 นะคะจะเป็น was หรือ were นะคะ ช่องที่ 3 จะเป็น been ค่ะ แล้วก็คำว่า make นะคะ เป็น made made นะคะ come came come คำต่อไปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ blow blew blown นะคะ eat ate eaten นะคะ fall fell fallen นะคะ และคำสุดท้ายค่ะ เก่งมากเลยค่ะ leave left left นะคะ โอเคค่ะ นักเรียนต้องจำนะคะว่าคำกริยาเนี่ยช่องที่ 1 ช่องที่ 2 มันคือคำอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมหรือว่าการบ้านที่ให้นักเรียนทำด้วยนะคะ
Okay, after we learn about the verb, let's continue to learn about past simple tense นะคะ นักเรียนรู้จักไหมคะว่า past simple tense คืออะไร บางคนอาจจะรู้แต่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ past simple tense นะคะก็คือเอาไว้ใช้กับเหตุการณ์หรือการกระทำที่เกิดขึ้นและจบลงไปแล้วในอดีตนั่นเองค่ะ ปกติแล้วนะคะจะมีคำระบุเวลาในอดีตด้วย อย่างเช่น last night, yesterday, 3 hours ago, in 2015 นะคะเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ก็ตัวอย่างก็คือ I walk to school yesterday ก็คือการที่ฉันนะคะเดินไปโรงเรียนในเมื่อวานนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็น she lived there last year นะคะ ก็คือ หล่อนคนนี้นะคะได้อาศัยอยู่ที่นั่นนะคะ เมื่อปีที่แล้วนั่นเองค่ะแล้วไปดูในตัวอย่างอันสุดท้ายนะคะก็คือ We saw that movie 3 days ago นะคะก็คือพวกเรานะคะได้ดูหนังนะคะในเมื่อ 3 วันที่แล้วนั่นเองค่ะค่ะและ past simple tense นะคะยังใช้กับเหตุการณ์ หรือการกระทำที่เกิดขึ้นตามลำดับเหตุการณ์ในอดีตได้ค่ะ อย่างเช่น Yesterday when I got up, I went to the bathroom, took off my clothes and brushed my teeth. He drank coffee, then he went out ค่ะ ก็คือการเล่าเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นไปแล้วนั่นเองค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ หลังจากเราเรียนแล้วนะคะว่า past simple คืออะไรนะคะ เรามาดูนะคะว่า structure ของมันนะคะมีอะไรบ้าง structure ของมันนะคะก็จะแบ่งออกเป็นบอกเล่า ปฏิเสธ คำถามนะคะ ค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่า structure ของมันนะคะในประโยคบอกเล่าคืออะไร structure ของมันนะคะ หรือว่าโครงสร้างของมันนะคะก็คือ subject ตามด้วย verb ช่องที่ 2 นั่นเองค่ะประโยคปฏิเสธนะคะก็คือ subject ตามด้วย did ตามด้วย not และตามด้วย verb ช่องที่ 1 ค่ะและต่อไปนะคะจะเป็นประโยคคำถามค่ะ ก็คือ did ตามด้วย subject และตามด้วย verb ช่องที่ 1 นั่นเองค่ะ หรือเราจะสามารถนะคะนำ past simple tense นะคะไปใช้ในประโยคคำถามที่เป็น WH question ได้นะคะก็คือ who, what, where, when, how แล้วก็ why นะคะ จะตามด้วย did แล้วก็ตามด้วย subject และตามด้วย verb ช่องที่ 1 นั่นเองค่ะ โอเค After we learn that, let's continue to practice about it นะคะ Before we start, let's read the directions first นะคะ ก็คือ complete the story with the words from the box and change the words into the past simple tense นะคะ ก็คือให้นำคำในช่องว่างนี้นะคะนำมาใส่เรื่องนี้นะคะ ให้เป็นตาม past simple tense นะคะ ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ให้ได้ใจความของเรื่องนี้นั่นเองค่ะ โอเค ครูจะให้เวลาทั้งหมด 5 นาทีนะคะ ในการทำนำคำมาเติมนะคะ ให้ถูกต้องค่ะ โอเค Have you finished? โอเค ครูคิดว่านักเรียนทุกคนน่าจะทำเสร็จแล้วนะคะ งั้นเรามาเฉลยกันเลยนะคะ เรื่องนี้ก็คือเรื่อง The Three Little Pigs นั่นเองนะคะ ครูว่านักเรียนน่าจะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเรื่องนี้คือเรื่องอะไร เรื่องนี้คือเรื่องอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เรื่องนี้นะคะคือเรื่องลูกหมู 3 ตัวนั่นเองนะคะ งั้นเรามาเฉลยกันเลยนะคะ แล้วครูจะอ่านเรื่องนี้ให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็เน้นย้ำคำที่ถูกต้องให้นักเรียนได้เห็นกันนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ Once upon a time, there is three little pigs. One built a house with straw. One made a house with wood, and the other used brick. One day, a big bad wolf came and tried to destroy his houses. He blew on each house. The houses of straw and wood fell down, and he ate the pigs. The house of brick was very strong, so the final pigs lived a long and happy life. Okay, who get 10 point? โอเค เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองนะคะ โอเคค่ะ
Okay, everyone, next activity. Present simple to past simple tense. Direction: Rewrite the following sentence by using the given verb. ค่ะ Activity นี้นะคะ เขาก็จะให้เราเนี่ยเปลี่ยนประโยคของ present simple tense นะคะ ไปเป็นประโยค past simple tense ค่ะ โดยเราจะต้องเปลี่ยนคำที่กำหนดให้นะคะ ฟังดูไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ข้อแรก She French in 2014 โดยคำที่กำหนดให้นะคะก็คือ study ทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็นประโยคของ past simple tense นะคะ ประโยคของ past simple tense ก็จะได้ดังนี้ค่ะ She studied French in 2014 ทุกคนสังเกตนะคะ study เราก็จะเปลี่ยนเป็น studied โดยการตัด y ออกเติม ied เป็น verb ช่อง 2 ของ past simple tense ค่ะ โอเคค่ะ นักเรียนเข้าใจกันไหมคะ ยังมีบางคนยังไม่เข้าใจนะคะ เรามาดูข้อ 2 กันค่ะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่มากขึ้นนะคะ He the program last night คำที่ให้มาก็คือคำว่า like นะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นประโยคของ past simple tense ค่ะ ประโยคของ past simple tense ก็จะได้ดังนี้ค่ะ He liked the program last night. Like เติม ed เป็น verb ของช่อง 2 ของ past simple tense นะคะ เข้าใจกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ มาดูข้อ 3 ค่ะ She a headache last Friday คำที่ให้มาก็จะเป็น have นะคะ ช่องที่ 2 ของ have ในประโยคนี้ของ past simple tense คืออะไรคะ have had นะคะ โอเค ประโยคนี้เราก็จะได้ She had headache last Friday โอเค ง่ายง่ายง่ายใช่ไหมคะนักเรียน มาดูข้อที่ 4 กันเลยค่ะ The director 5 minutes ago คำที่ให้มาก็คือคำว่า leave นะคะ ประโยคของ past simple tense เราก็จะได้ดังนี้ค่ะ The director left 5 minutes ago. โอเค มาดูข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 5 They me some books yesterday. คำที่ให้มาก็คือคำว่า give นะคะ นักเรียนอ่านประโยคของ past simple tense พร้อมกันค่ะ 1 2 3 ถูกต้องค่ะ They gave me some books yesterday. เป็นไงคะนักเรียน activity นี้ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ มาดู activity ต่อไปกันเลยค่ะ What did you do on your birthday? Okay, everyone, this activity, we will try to make a sentence with past simple tense in topic What did you do on your birthday? Before we make a sentence, I will tell you about structure of past simple tense. The structure of past simple tense is I plus verb to plus on my birthday. ค่ะนักเรียน activity นี้น่ะ เราก็จะต้องแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนนะคะ ในหัวข้อ What did you do on your birthday นะคะ โดยใช้ประโยคของ past simple tense ค่ะ ใช้โครงสร้างของมันนะคะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อน อย่างประสบการณ์ของครูนะคะ ถ้ามีคนมาถามครูว่าสราวุธ What did you do on your birthday? ครูก็จะตอบว่า I went to have dinner with my family in the restaurant. เป็นไงคะ มันแบบดูง่ายมากเลยใช่ไหมคะนักเรียน อ่ะ ครูจะให้เวลานักเรียนแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็ทำหัวข้อนี้กับเพื่อน 5 นาทีนะคะ ทุกคนเสร็จกันหรือยังคะ ยังมีบางคนยังไม่เสร็จ งั้นครูต่อเวลาให้อีก 2 นาทีค่ะ ทุกคนเสร็จกันหรือยังคะ ประสบการณ์วันเกิดเนี่ย ก็น่าจะมีหลาย ๆ คนที่มีประสบการณ์ที่ประทับใจนะคะ ก็ครูหวังว่านักเรียนจะได้ประโยชน์จากบทเรียนนี้แล้วก็นำไปใช้ได้ถูกต้องนะคะ มาดูที่ activity ต่อไปกันเลยค่ะ
Okay, after I have homework to you, tell about the activity in the past from her his diary. ก็คือครูเนี่ยจะให้นักเรียนนะคะกลับไปเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับอดีตของนักเรียนนะคะ ลงในไดอารี่ของนักเรียนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะมา เล่าสู่กันฟังนะคะ ให้กับเพื่อนแล้วก็ครูเนี่ยได้ฟังนะคะ ค่ะ โดยที่นักเรียนเนี่ย ถ้าสมมุติเราพูดเรื่องในอดีตเนี่ย เราต้องใช้ past simple tense อยู่แล้วนะคะ นักเรียนก็ได้รู้ไปแล้วนะคะ นักเรียนก็หลังจากที่เรียนเนี่ยเราก็นำมาใช้นะคะอ่ะสรุปวันนี้เราได้เรียนเรื่องอะไรกันไปบ้างคะ เยอะเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะ เดี๋ยวครูจะมาสรุปให้ฟังนะคะ วันนี้เนี่ยเราได้เรียนเรื่อง past simple tense นะคะ หรือว่าการใช้ประโยคที่เป็นอดีตนะคะ เราได้เรียนรู้ว่า verb เนี่ยมี 2 แบบนะคะ ก็นั่นก็คือ ใช่แล้วค่ะ เป็น regular verb กับ irregular verb นะคะ ก็คือ verb ที่เติม ed แบบธรรมดา แล้วก็ verb ที่ไม่ปกติก็คือเปลี่ยนรูปทั้ง 3 ช่องนะคะ แล้วเราก็ได้เรียนโครงสร้างของ past simple tense ด้วยนะคะ โครงสร้างมีอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ subject บวก verb ที่เป็น past นะคะ หรือว่า verb ช่องที่ 2 นะคะ แล้วก็ตามด้วย object ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ โอเค This time to finish. Yeah, okay, see you next week. Goodbye. Thank you for your attention and enjoy this class for we teach for you. Thank you. Goodbye.